สวัสดีค่ะเด็กๆเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ teacher ปลานะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะก็คือเรื่องของจำนวนนับไม่เกินแสนค่ะเด็กๆไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะเด็กๆเราก็มาทบทวนกันในเรื่องของจำนวนนับไม่เกินแสนนั่นก็คือสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องรู้นะคะก็คือการเขียนจำนวนนะคะให้เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและก็ตัวหนังสือนะคะอย่างเช่น teacher มีทีวีนะคะราคา 21,599 บาทตรงนี้ราคาที่ teacher ให้นะคะเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกอยู่แล้วแต่ teacher ต้องการให้เด็กๆคิดตามนะคะว่า ถ้าสมมุติว่า teacher ต้องการเขียนให้เป็นเลขไทยนะคะเด็กๆจะเขียนได้ว่าอย่างไรเด็กๆมาดูสิคะ ถ้าเขียนเป็นเลขไทยนะคะเด็กๆดูตาม บนหน้าจอที่ teacher นำเสนอเลยนะคะเขียนเป็นเลขไทยก็จะได้เป็น 21,599 เหมือนกันนะคะจะเป็นตัวเลขไทยเนาะแล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือได้ตามนี้เลยนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะถ้า teacher มีรถจักรยานยนต์1คันค่ะ teacher ซื้อมาในราคา 59,975 บาทนะคะถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของเลขไทยก็จะได้เป็นดังนี้นะคะแล้วก็เขียนให้อยู่ในรูปของตัวหนังสือนะคะก็จะเป็นดังนี้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับการเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะเด็กๆก็เขียนออกมาเหมือนกับที่เด็กๆอ่านเลยนะคะเด็กๆอ่านจำนวนนั้นอย่างไรนะคะ เด็กๆก็สามารถเขียนเป็นตัวหนังสือได้ตามคำที่เด็กๆอ่านได้เลยนะคะเพราะการเขียนจำนวนหรือเขียนตัวเลขเป็นตัวหนังสือเนี่ยมันก็มาจากคำอ่านของเด็กๆนั่นเองนะคะ เราก็ไปดูกันต่อเลยดีกว่านะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ค่ะมาต่อในเรื่องของค่าของตัวเลขในหลักต่างๆกันนะคะถ้าสมมติ teacher นะคะมีตัวเลขที่กำหนดให้นะคะแล้วพร้อมกับการขีดเส้นใต้มาให้เด็กๆนะคะอย่างเช่น 17,594 teacher ขีดเส้นใต้ตรงเลข 5 แต่ค่าของมันเป็นเท่าไหร่เราก็ต้องมาดูกันนะคะ teacher กำหนดจำนวนให้ทั้งหมด 4 จำนวนพร้อมขีดเส้นใต้มาเรียบร้อยเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะจำนวนแรกที่ขีดเส้นใต้คือขีดเส้นใต้ตรงเลข 5 นะคะเลข 5 ของจำนวนแรกนะคะอยู่ในหลักร้อยนะคะเลข 5 ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 500 นะคะเด็กๆคิดตามนะคะลูก 89,231 เลขที่ขีดเส้นใต้คือเลข 8 นะคะเลข 8 อยู่ในหลักหมื่นก็จะมีค่าเท่ากับ 80,000 นะคะต่อไปค่ะจำนวนที่ 3 26,604 นะคะเลขที่ขีดเส้นใต้คือเลข 6 ที่อยู่ในหลักพันนะคะ 6 อยู่ในหลักพันก็จะมีค่าเท่ากับ 6,000 นะคะ สุดท้ายค่ะจำนวนสุดท้ายเลย 6378 นะคะ เลขที่ขีดเส้นใต้ของเรานะคะ คือเลข 7 เลข 7 เมื่ออยู่ในหลักสิบนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 70 ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ เราจะไปดูกันในส่วนของ ค่ะมาต่อกันในส่วนของการเขียนในรูปกระจายนะคะ ถ้า teacher มีจำนวนให้เด็กๆนะคะกำหนดจำนวนเป็นตัวเลขเป็นจำนวนจำนวนหนึ่งนะคะ มาให้ทั้งหมด 4 จำนวนนะคะ แล้วให้เด็กๆเนี่ยฝึกเขียนให้อยู่ในรูปกระจายนะคะ เด็กๆจะเขียนได้แบบที่ teacher เขียนหรือเปล่ามาดูกันนะคะจำนวนแรกเลยนะคะ 89,537 เมื่อเด็กๆนำมาเขียนในรูปกระจาย เด็กๆก็จะได้เป็นอะไรคะเด็กๆคิดตามนะคะ teacher ได้เป็น 80,000 บวกด้วย 9,000 บวกด้วย 500 บวกด้วย 30 และก็บวกด้วย 7 นะคะ ดูจำนวนที่ 2 ค่ะ 45,806 นะคะ เวลาเขียนให้อยู่ในรูปกระจายนะคะ ก็จะได้เป็น 40,000 บวก 5,000 บวก 800 บวก 0 และบวก 6 นะคะ บวก 0 ในที่นี้มาจาก 0 ที่อยู่ในหลักสิบนะคะ ซึ่งตัวเลขที่เราอยู่ในหลักสิบของเรานะคะ เป็นเลข 0 นะคะ teacher ก็เลย พยายามนำมาเขียนให้เด็กเกิดความเข้าใจนะคะ ว่าหลักสิบของเราเนี่ยเป็นเลข 0 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 นะคะ ตรงนี้เด็กๆจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ ถ้าในกรณีที่เด็กๆไม่เขียนนะคะ เด็กๆก็จะได้เป็น 40,000 บวกด้วย 5,000 บวกด้วย 800 และก็บวกด้วย 6 ได้เลยนะคะ โดยที่เราเว้น ข้ามหลักสิบไปนะคะต่อไป 12,431 ค่ะเด็กๆ 12,431 นะคะ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปกระจายได้เป็น 10,000 บวกด้วย 2,000 บวกด้วย 400 บวกด้วย 30 และบวกด้วย 1 นะคะจำนวนสุดท้ายเลยค่ะ 30,245 โจทย์ข้อนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเดียวกันกับข้อที่ 2 ที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือมีเลข 0 นะคะ อยู่ในหลัก อันนี้อยู่ในหลักพันเนาะข้อเมื่อกี้อยู่ในหลักสิบนะคะ ถ้าอยู่ในหลักพันล่ะเลข 0 มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เด็กๆมาดูค่ะ เวลาที่เราเขียนในรูปกระจายนะคะ teacher ก็จะเขียนได้เป็น 30,000 บวกด้วย 0 บวกด้วย 200 บวกด้วย 40 และบวกด้วย 5 นะคะ 0 ของเราตรงนี้นะคะอยู่ในหลักพันนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 เนาะ เด็กๆจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ ถ้าในกรณีที่เด็กๆไม่เขียนเลข 0 เด็กๆก็จะเขียนในรูปกระจายได้เป็น 30,000 บวกด้วย 200 และก็บวกด้วย 40 สุดท้ายบวกด้วย 5 นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เลือกเขียนได้ทั้ง 2 วิธีนะคะ จะใส่ 0 หรือไม่ใส่ 0 ก็ไม่ผิดนะคะ ค่ะเด็กๆเราก็มาต่อกันที่ในส่วนของเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะการเปรียบเทียบจำนวนนะคะเด็กๆก็จะสามารถเปรียบเทียบได้นะคะก็คือในกรณีที่เรามีจำนวนนับ2จำนวนแล้วเรานำมาเปรียบเทียบกันนะคะอาจจะเป็นจำนวนที่เท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะคะเราจะใช้เครื่องหมายการเปรียบเทียบจำนวนเป็น เครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับนะคะตัวอย่างเช่นถ้า teacher มี 5,697 นะคะแสดงการเท่ากันเนาะกับจำนวนที่อยู่ฝั่งขวามือคือ 5,697 นะคะ teacher ก็จะเขียนได้ว่า 5,697 เท่ากับ 5,697 นะคะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ 72,231 นะคะไม่เท่ากับ 34,563 นะคะอีกหนึ่งกรณีค่ะอย่างเช่นถ้าจำนวนที่เรานำมาเปรียบเทียบกันเนี่ยเป็นจำนวนที่ไม่เท่ากันนะคะเราสามารถใช้เครื่องหมายการเปรียบเทียบจำนวนเนี่ยเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้นะคะอย่างเช่น 2,367 นะคะน้อยกว่า 8,657 นะคะหรือ 54,251 นะคะ มากกว่า 27,583 นะคะเด็กๆต่อไปเราไปดูกันในส่วนของการเรียงลำดับจำนวนค่ะการเรียงลำดับจำนวนเป็นยังไงนั้นเราเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆการเรียงลำดับจำนวนนะคะก็จะมีอยู่2แบบก็คือการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากและเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆลองฝึกคิดตามนะคะ กรณีแรกเลยนะคะการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะถ้า teacher มีจำนวนให้เด็กๆอยู่4จำนวนนะคะนั่นก็คือ 56,372 893 7,890 และ 22,094 นะคะทำการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากเราจะทำได้ว่ายังไงอันดับแรกเลยนะคะวิธีการมีอยู่ว่า ถ้าเลขโดด ของจำนวนแต่ละจำนวนนะคะ มีหลักเท่ากันนะคะให้นำตัวเลขมาเปรียบเทียบกันแต่ในตัวอย่างตรงนี้นะคะมันจะมีหลักร้อยอยู่1จำนวนนะคะที่มีค่าน้อยที่สุดเด็กๆสังเกตได้เลยนะคะหลักร้อยก็จะมีเลขโดดอยู่ทั้งหมด3หลักนะคะตัวแรกเลยนะคะที่น้อยที่สุดของเราก็คือ893นะคะแล้วก็ตามมาด้วย 7,890 เนาะแต่เราไปเจอ หลักที่มีจำนวนเลขโดดเท่ากันนะคะนั่นก็คือ 56,372 กับ 22,094 นะคะเราก็ทำการเปรียบเทียบเลขโดดที่มีค่ามากที่สุดนั่นก็คือเลข5กับเลข2นะคะว่าจำนวนไหนมีค่ามากกว่าน้อยกว่ายังไงเนาะ คราวนี้ teacher ก็จะมาเฉลยพร้อมกันกับเด็กๆเลยเด็กๆดูตามเลยนะคะว่าได้เท่ากับเท่าไหร่มาดูค่ะ อ้าวจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดก็จะเป็น 893 นะคะ ตามมาด้วย 7,890 ตามติดมาด้วย 22,094 และสุดท้ายนะคะจำนวนที่มีค่ามากที่สุดนะคะก็คือ 56,372 ค่ะเด็กๆต่อค่ะ เรามาดูกันในส่วนที่เป็นการเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ เด็กๆ การเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะจำนวน 4 จำนวนที่ teacher มีให้เด็กๆก็คือ 167 7,843 45,695 และสุดท้าย 908 ค่ะเด็กๆเด็กๆทำการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยแน่นอนที่สุดค่ะ ตอนนี้จำนวนที่มีค่ามากที่สุดก็คือ 45,695 รองลงมาก็คือเป็นเลขในหลักพันนะคะ ก็คือ 7,843 นะคะ ส่วนอีก 2 ตัวนะคะ ก็คือเป็นจำนวนที่อยู่ในหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเท่ากันเนาะ แต่เราจะเปรียบเทียบเลขโดดหลักที่มีค่ามากที่สุดนะคะ นั่นหมายความว่า เลขโดดที่มีค่ามากที่สุดของเราตอนนี้ก็คือเลข 1 กับเลข 9 เนาะ แต่เมื่อเราเปรียบเทียบเลข 1 ในหลักร้อยกับเลข 9 ในหลักร้อยเราก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 900 ก็ต้องมีค่ามากกว่าถูกต้องไหมคะเด็กๆคราวนี้เราก็จะมาทำการเขียนเรียงลำดับจำนวนนะคะจำนวนที่มีค่ามากที่สุดไปหาจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น 45,695 7,843 ตามมาด้วย 908 และสุดท้ายจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ 167 นะคะเด็กๆอ้าวต่อไปนะคะ เมื่อเด็กๆเกิดความเข้าใจแล้วเนาะ ค่ะ ส่วนของการบ้านของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ teacher จะให้เด็กๆตอบคำถามนะคะ teacher มีการบ้านมาให้เด็กๆทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ให้เด็กๆตอบคำถาม ในที่นี้หมายถึงว่าเด็กๆต้องลอกโจทย์มาด้วยนะคะลูกอย่างเช่นข้อที่1นะคะ เด็กๆก็ลอกไปเลยโจทย์ว่ายังไง 19,201 นะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรนะคะ เด็กๆก็เขียนตอบตอบพร้อมกับการขีดเส้นใต้2เส้นเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะคะ อย่างเช่นข้อที่2 76,509 เขียนเป็นตัวเลขไทยได้อย่างไรเด็กก็ลอกโจทย์มาเลยนะคะ แล้วก็ตอบตอบขีดเส้นใต้2เส้น แล้วก็ทำการตอบไปให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้แบบฝึกหัดมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ เด็กๆทำให้ครบทุกข้อนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆคิดนะคะลูก เดี๋ยว teacher จะรอตรวจการบ้านเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้ teacher ก็มีมาฝากเด็กๆเพียงแค่นี้เนาะ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ